สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ SichatReview ในช่องของ SichatStory นะคะ วันนี้บิวก็จะมารีวิวแบรนด์ YSL ค่ะ ก็ตามที่ได้สัญญาไว้ในคลิปที่แล้วว่าจะมารีวิวเจ้า WOC ไซส์9นั่นเองนะคะ ตัวนี้เลย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น WOC YSL 9 นิ้วนะคะ ก็คือตัวที่ฮิตมากๆของ YSL นะคะ ก็เป็นไซส์ที่ฮิตด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรบิวคิดว่ามันดูหรูแล้วมันก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะใหญ่เทียบเท่ากับตัวที่เป็น shoulder bag เลยนะคะ แต่เป็นราคาที่ย่อมเยาลงมา เพราะว่าน้องยังเป็น WOC อยู่นะคะ WOC ก็คือ Wallet on Chain นะคะ ก็ตัวนี้ราคา 53,000 บาทนะคะในช็อป แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจเป็นมือสองนะคะ ก็ขอ tie-in ก่อนเลยว่าที่ร้านบิวมีนะคะ สามารถเข้าไปติดตามในลิงก์ด้านล่างนะคะ จะเป็นลิงก์ของกลุ่ม Line Open Chat นะคะ เข้าไปแล้วก็ถ้าจะสั่งซื้อก็จะมีปักหมุดลิงก์ของ Line Official ไว้ในนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปสอบถามพูดคุยได้เลยนะคะ ก็ตัวนี้ที่บิวเอามาให้ดูวันนี้ก็จะเป็นเจ้า WOC สีดำอะไหล่เงินนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น calfskin แล้วก็เป็น grain leather ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายเชฟรอนแบบนี้เลยค่ะ ด้านในก็จะเป็นป๊อกแป๊กนะคะ ป๊อกแป๊กเหมือนกับตัว 7.5 เลย แล้วก็ ด้านในก็เป็นหนังเหมือนกันเลยนะคะ ด้านในนี้ก็จะมี hot stamp เขียนว่า saintlaurent Paris นะคะ และก็ตรงด้านล่างค่ะ จะมีสแตมป์อีกเขียนว่า Made in Italy นะคะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ ให้ดูด้านในนะคะ เขาจะมีช่องแบบเป็นช่องใหญ่2ช่องเลยทุกคน แล้วก็ตรงกลางนางก็จะมีซิปด้วย ก็แบบถ้ากลัวเงินหายก็ใส่ในนี้ก็ได้นะ แล้วก็ในนี้ก็แบบใส่หลงใส่เหรียญได้ ส่วนข้างนอกใส่บัตร ฝั่งนี้ก็จะใส่บัตรได้2 4 6 8 10 ใบนะคะ ด้านนี้ 10 ใบ แล้วก็ด้านนี้อีก 10 ใบนะคะ รวมเป็นอะไรเอ่ย 20 ใบไปเลยค่ะ ก็คือเป็น member อะไรก็ สามารถเก็บได้ครบทุกอันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวบิวมาใส่ของให้ดูเลยละกันนะคะ ว่ามันใส่อะไรได้บ้าง อันนี้ก็บิวจะไม่ใส่กระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราอะเก็บเงินเก็บบัตรแล้วเรียบร้อยแหละ ด้วยความที่น้องเป็น Wallet on Chain นะคะ ก็จะใส่เป็นแป้งนะคะ นี่เป็นแป้งแบบตลับยาวเลยนะคะของ Chanel นะคะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ลิปสติก นะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอมนะคะของ Givenchy นะคะ มีอะไรใส่อีก ใส่มือถือนะคะ มือถือบิวก็จะใส่มาในช่องข้างหน้านะคะ อ่ะ จริงๆใส่แค่นี้ก็แบบเพียงพอแล้วนะคะ ต่อความต้องการใน1วัน ซึ่งสังเกตเห็นอะไรไหม ก็คือ <laughs> ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ที่บิวรีวิวเจ้า WOC 7.5 ไปก็มันใส่ของได้ พอๆกันเลยค่ะทุกคน มันไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าในความแบนเนี่ยมันใหญ่กว่าก็จริง แต่ความแบนมันก็จะแบนไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ก็จะไม่ได้ใส่ของอะไรได้มากมายอะไรขนาดนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราใส่ลงไปมันเพียงพอแล้วค่ะทุกคนสำหรับการที่เราจะไปออกงานหรือเราจะแบบไปใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็บิวก็ชอบมากเลยใบนี้ เดี๋ยวบิวจะสะพายให้ดู ว่ามันสะพายยังไงได้บ้าง แล้วก็เหมาะกับส่วนสูงของบิว 162 เซนติเมตรหรือเปล่านะคะ ส่วนถ้าจะสะพายออกงานแบบสองสายนะคะ พันสายเข้าไปก็ นี่ สามารถทำได้นะทุกคน นางก็จะแบบเป็นสองสายแบบนี้ ห้อยแขนได้สำหรับใครที่ก็ยังต้องการมือแบบแฮนด์ฟรีสามารถแบบไปจับโน่นถือนี่ได้นะคะ แต่ก็ถือเป็นวอล์กอย่างนี้ได้ ถ้าไม่ต้องการสายก็สามารถถอดสายได้ด้วยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวลองขึ้นไหล่ให้ดู ถ้าขึ้นไหล่สายมันก็จะแบบแอบสั้นไปนิดนึงนะคะ ใครจะถอดสายก็คือดึงหมุดตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็แบบเอาสายออกปุ๊บ ก็คือถือเป็นคลัชเลยนะคะ ถือเป็นคลัชก็จะประมาณนี้ เหมาะกับคนที่จะไปออกงานหรือว่า ใส่เดรสสวยๆค่ะ classy classy หน่อยนะคะ แต่ส่วนตัวบิวว่าไม่ชอบถือเป็นคลัชเพราะว่าแบบไม่รู้เป็นอะไรเป็นคนที่มือค่อนข้างเปียกนะคะ ก็จะไม่ชอบเอามือมาแบบถือกระเป๋าตลอดเวลา ก็จะกลัวแบบน้องเป็นอะไรไปนะคะ บิวก็จะชอบแบบให้มันมีสายออกมาด้วยมากกว่านะคะ ถ้าถือไปงานก็จะพันสองสายมันสั้นหน่อยก็จริง แต่ว่าก็มาคล้องแขนได้นะคะ แบบเมื่อกี้ที่บิวทำให้ดู เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกระเป๋าใบนี้หรือเปล่า ส่วนตัวบิวชอบมาก แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบว่า จะซื้อใบ 7.5 หรือใบ 9 นิ้วดีเนี่ย ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าบิวจะมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูทั้ง 2 ใบเลยนะคะ ให้ดูชัดๆว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้ใบไหนจะได้พุ่งเข้าช็อปไปแล้วก็ไปซื้อได้เลย หรือว่าใครที่จะสั่งออนไลน์เนี่ยก็สามารถจะดูคลิปบิวเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะทุกคนก็ยังไงอย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้บิวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย